จบแล้วครับ ก็ ขอบคุณมากครับผมก็จริงๆคาดหวังไว้เยอะกว่านี้นะ ว่าอะไรนะ
เขากำลังเดินทางมา
ไม่แล้วถ้าเกิดกลับช้าคือจะทำอะไร
แค่นี้
จริงๆไม่ได้
ก็นี่ไง ก็เนี่ยด้วยใจทั้งหมด
ขอบคุณมากครับไม่คาดหวังอะไรเลยนะ
เมื่อกี้คืออะไร
แกล้ง ก็ คือจริงๆอยากเจอแต่คิดถึง ไม่ค่อยได้เจอช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานตกงานช่วงนี้ตกงาน ก็ ขอบคุณมากครับอยู่มา7 ปีแล้วเนาะ ก็ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างมา7 ปีนะครับผม ยังไงก็ บางช่วงเวลาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่แต่ว่า ก็ยังดีใจที่ทุกคนยังอยู่กับผมนะฮะก็ อนาคตข้างหน้าไม่รู้เป็นยังไงครับ ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าเราก็ ทำโอกาสที่เรามีนะครับให้ดีที่สุดแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าเรา มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า เราก็พยายามเต็มที่นะครับแล้วก็ดีใจที่ ทุกคนเลือก นะครับเป็นความสุขของทุกคนนะครับผมเองก็มีความสุขที่ทุกคนอยู่เคียงข้างเรามาตลอด7 ปีแล้วก็ เส้นทาง7 ปีที่ผ่านมามันไม่ได้ไกลแล้วก็มันก็ไม่ใกล้แต่ว่า เราก็เจออะไรมาเยอะเนาะเราเจออะไรมาเยอะเราเส้นทางเราบอกเลยว่าเส้นทางของผมเนี่ยมัน
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยนะครับที่ผ่านมาคือ ลำบากมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำหลายๆคนที่ เดินเส้นทางนี้นะครับผมแต่ว่าเราเองก็พิสูจน์แล้วว่าเราก็พยายาม ข้ามผ่านมาได้ด้วยกันนะครับข้ามผ่านทุกสิ่งทุกปัญหาทุกอุปสรรคมาได้ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่ยังเชื่อใจกันตลอดไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามารบกวนจิตใจเราก็ยังคงเชื่อใจเราแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำครับผมก็ขอบคุณมากที่รักกันร้อนมากไม่รู้ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับผมขอบคุณที่ดูคลิปนี้แล้วก็ นะครับ
แล้วก็อะไร
แล้วก็คาดหวังนะฮะ
อะไร คาดหวังเป็นไง
แต่ว่าแค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วครับผม
โอ้ย
มาก ดีใจที่ร้องเนื้อกันมั่วๆแต่ว่า
โอ้ยซ้อมมาทุกวัน จริง เป๊ะ
ที่ถือเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปหรอกอ่านเนื้อ ไปยังเหรอ
รู้ได้ไงวะ
รู้ดิ
รู้ทุกอย่างอ่ะ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากก็ใครที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็น ญาติแฟนคลับก็ฝากบอกขอบคุณมากๆนะผมดีใจที่เรา อยู่กันมา7 ปีแม้ว่าวันนี้อาจจะแบบว่าไปตามคนนู้นคนนี้บ้าง
โอ้ยไม่ตามแล้วไม่มีใครตาม
แต่ว่า มีงานก็มาหากันบ้างแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณครับ
พี่
happy
อันนี้
ครับ ก็คือครบรอบ10 ปีขายปุ๊บแล้วก็ทุกคนก็ไปไหนไม่ได้
ไม่ใช่ ให้ขายล็อก เขาให้ปิด เขาให้ปิดมาเลย
อ๋อนึกว่าให้ขายล็อก
ไม่
ไม่นึกว่าตอนนี้ล็อกแล้วไงแล้วก็เอามาคืนแล้วก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ล็อกแล้วนะ
จำนำไม่ได้นะ จำนำไม่ได้นะ
เล็กๆน้อยๆครับ วันครบรอบจัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
ไกลแล้วไกล
ก็เดี๋ยวส่งข่าวว่าคิวว่างช่วงไหนว่าโอ้วันนี้แน่นจริงเพราะว่าเราไป เนี่ยคอนเสิร์ตก็ซ้อมแล้วคนอื่นนะ ไปสวิตกลับมาก็เล่นคอนเสิร์ตเลยแทบจะไม่ได้ซ้อมเลยนะ
ไปสวิตค่ะ
อะไรนะ
รอได้
ดูคอนเสิร์ตด้วยนะ
ดู
ดูละครเวทีด้วยนะ เดี๋ยวถามแม่พลอยก่อนนะ ไปสมัครกันปะเนี่ย
ว่า ได้ยังจำเนื้อได้หมดนี่จำเนื้อได้หมดนะเวทีก็จะ
ไม่ได้เลย กำลังเลือกอยู่ครับแต่ว่าก็มีแบบ ส่งรูปพอละ
อ๋อ
ที่ผ่าน
พี่กันเลือกเหรอ
ที่เข้าตาก็มีแล้วแต่ว่า
พี่กันเลือกเหรอ
ไม่จำเสียงหรอก
พี่กันเลือกเองเหรอพี่กันเลือกเองเหรอ
เข้าใจยัง
การเลือกเองหรือเลือกเองเหรอ
ตอนนี้ไม่ค่อยอยากเข้าใจใครเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่คนเดียวดีกว่า
เข้าใจตัวเอง
ใครมีปัญหาไม่ดี อะไร
พี่ไม่ยืน
โอเค รักทุกคนนะครับผม
ถ่ายรูปรวมหน่อย
เอาเลยมา
หันหน้าไปทางไหน
เร็ว รถมารถมา
มาถ่ายรูปด้วยใครที่อยู่ข้างนอกมาถ่ายรูปด้วยน้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะ มาถ่ายรูปกันด้วย
เขาก็ด่าผมแต่คน
สมหวังไหม สมหวังไหม
ขอบคุณนะครับ
แถวแถว แถวแถวแถว
ครับ
เนี่ยหาไอ้แบบไม่เจอไอ้แบบก็หาไอ้แมวไม่เจอรถจอดที่ไหน ก็น้องมาแล้วเขายังไม่มาเลย
ไม่ล้างต้องเอวไม่แหละ ล้าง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 
การทำลายไหว้พระนะ เซอร์ไพรส์ไหมอ่ะ เจอไหมอ่ะ บ๊ายบาย
บาย